สวัสดีครับผม อู่สวัสดิ์โชคอัพจังหวัดสระแก้ว ขาส่งเคอรี่มาครับ วินเนอร์ครับวินเนอร์ปรับเก้า จากอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีน ส่งมาซ่อมครับรั่วซึม รั่วซึมครับ แล้วเหมือน ระบบวาล์วจะแปลกๆดูครับ เป็นไรไม่รู้ครับ กดไม่ลงติด ดึงก็ เดี๋ยวเปิดมาดูอีกทีครับผม โอเคครับ ตัดแล้วครับ ตัดย่นครับ เพราะว่าเป็นโชคตัวสูงมาใส่รถกับแหนบ ช่วงชักสิบหกนิ้ว แต่ปัญหา อยู่ที่วาล์วครับ วาล์วพังทั้งสองข้างเลยครับ เหลือแค่นี้เองครับ ตัวนี้เหลือเยอะหน่อยครับ พังหมดแล้วครับ เนี่ยครับเศษ ปรับเก้าวาล์วพัง อาการหนักครับ วินเนอร์ปรับเก้า แยกมาแล้วครับแกนเกิน ดู สภาพวาล์ว เละเทะไปหมดเลยครับผม นี่ย่นลงอีกนะครับ เพราะว่าเป็นของรถตัวสูง ดี แม็ก ดี แม็ก Highlander ตัวสูง รถกลับแหนบมาช่วงชักโชว์แค่สิบเสร็จแล้วครับผม วินเนอร์ปรับเก้าระดับ จากคุณพี่ส่งมาจากกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนครับ พร้อมกับเปลี่ยนยางกันฝุ่นหนึ่งคู่ครับแกนยี่สิบมิลครับโช้คคู่นี้ ผ่านน้ำมันให้เรียบร้อยครับ เนี่ยครับสเต็ป ขึ้นหนืดครับ ลงนิ่มครับ ขึ้นหนืดครับ รับประกันสามเดือนครับรั่วซึมแข็งไปนิ่มไปส่งมาเคลมได้หมดครับ สามารถปรับเปลี่ยนเบอร์น้ำมันได้ อย่างนี้ตัดต่อเกลียวอะไรให้เบ็ดเสร็จแล้ว ครับผม วันนี้วันอาทิตย์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าวันจันทร์ส่งให้แต่เช้าครับผม ขอบคุณมากครับ แวบ เนี่ยครับตัดต่อเกลียวเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีลให้เบ็ดเสร็จครับแกนยี่สิบมิล ปรับระดับได้เหมือนเดิมนะครับผม ลองหมุนไว้ประมาณ อ่ะ ลองกดดูครับ นิ่มครับ ลงนิ่มครับ เอาขึ้นครับ เนิร์ดครับ ออกแรงครับ อ่า ลงนิ่มครับ ลง ลงนิ่มครับ ขึ้นเนิร์ดครับ ปรับระดับได้เหมือนเดิมนะครับผม สนใจติดต่อก็มาได้ครับ อู่สวัสดิ์โชคอัพ จังหวัดสระแก้ว ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง หก ห้า ห้า โคตรเท่เย็ดเควัยรุ่น